อ่า เปิดกล้องไปอัน
อืม
อ่าแม่ปันหวัดดีค่ะ แม่แม่แม่หนูลงคลิปแม่ไปหลายมือแล้วมีแต่คนว่าไปตามแม่ปันหรือยังแม่ปันฝันหรือยังปะนะ <laughs> พอดีมากแม่อยู่
เพิ่นตามเพิ่นตามย้อนว่าอั่นคันยามแม่ฝันหรือว่าคันยามมีผู้ป่วยผู้หยังคันไปเฝ้าจนว่าเพิ่นอันได้เมียนเรียบร้อยอิหยังหมดนี่มักสิมีโชคนะคนเลยเรียกว่าตามนะครับมันก็เลยถ้ารอตามมึงว่าสิฝัน
แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อย
เลขเพิ่น
บ่
มีเนาะ
มันบ่ได้กลับเนาะมันตรงๆบ่ได้กลับคนเลยมัก
แม่น
บ่บ่ค่อยได้ฝันจักเที่ย
บ่ต้องกลับยากตรงๆ ผู้ใดก็มักได้จังซี่แล้วก็เลขความฝันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณแม่แม่อยู่ไกลปานใดก็มนหาได้เนี่ย
ฝันกัน
จ้ะ
โอ้พอดีมัดอวนแล้วเนาะมัดอวนแล้วพอดี
มาตอนแรกเลยพากันนั่งเศร้ามีแห้งเลยว่า
คันเพิ่นบ่ทันมัดอวนแล้วก็สิ
ไปหาซื้อปลาทูมาใส่
อืม
คือบ่เขียกันหน้าว่าซั่นบอกสูตรเขา
ฝันเป็นเงินบ่เป็นเงินก็บ่รู้จักเด้อบาด
จ้า
เพราะว่าบ่เคยฝันถือบ่ถืออย่าว่ากัน
ครับ
จ้า
ครับ
ฝัน ฝันบ่ยาวจักเม็ดฝันหน่อยๆ
ฝันแต่มื้อใดแม่ฝันหน่อยๆเนี่ยเอ้า
ฝันเมื่อก่อนนี่
อืมคันแม่นหนูมาก่อนอันนี้ก็บ้านฝันอืมหนูมาถือมือตัวนี้เอา
อืม คันมาก่อนก็บ่ก็บ่ได้ฮอดได้ฝันตอนนี้
อืม
เอาเอา
ไปเล่นน้ำหมกรวยกลับขึ้นมามื้อรุ่นมานอนก็เลยมาฝันนั่นล่ะบัดนี้ ฝันว่า อยู่เฮียนอันอยู่กับผู้หญิง
จ้า
ลูกหลานก็มีหลายอยู่ละอยู่น้ำแต่ลางก็ได้อันนั่นเห็นเอาไปยิ่งแลนขึ้นไปเรื่องเฮียน เขาเลยว่าเอาเอาย่ายนั่นแลนไปหยังมันเดี๋ยวเดี๋ยวว่าสั่นไปบันถือบินเลขอันน้อยๆเขาหันคือยังเฮาสิยกสลากแหม
จ้า
อ๋อ
อันไม่หยังละยายพันเอาเลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าสั่นออกตัวไหนมีผู้ถือบ่มียายปันถือผู้เดียวถือหนังถือยี่สิบปะนะจ้ามันยี่สิบเงิน
มันมีตัวกลม
<laughs> มันยี่สิบเลขซ้ำนั่นล่ะ
ๆอืม
คอยเลยหูเมียเลย
ถูกยี่สิบ
เออ
อันถือเงินหรือถือเลขบ่รู้เลย
เออ
อันเลขออกตัวใดก็บ่เว้าก็จ้าง อื
เออว่าซ้ำนั่นผู้ผู้เอาอันวินไหน
มิ
ม
หมู่เบิ้งนั่น
มิแต่ว่าแม่ปั่นถือ
จ้า
คอยเลยหูเมียเออ
ยี่สิบติ
ถือผู้เดียวเลยเพิ่นถือยี่สิบ
อืม
อืม
จักมันยี่สิบหยังตอนละนี่แหละเลยบ่มั่นใจ
แล้วความ ฝันเวลาใดแม่
ข่อยนอนเวลาปีเด้ขอนขึ้นปีเด้ข่อยนอน
อืมก่อนคืนจะค่อยนอนหลับแม่นบ่ครับเป็นปกติเลยแม่น
บัดนี้ช่วงฝันช่วง
เป็น
บ่ครับ
ฝันนี่ช่วงฝันนี่ก็สิบ่แม่นเราสิแกล้งนี่บ่แม่
ปกติตีสองตีสามพุ่นเด้
เพิ่นว่าฝันฝันฝันก่อนคืนไปแล้วแม่นนะครับ
ข่อยเคยฝันนะข่อยเคยนอนหลับยามนั้นวันเถาะ
ครับสินอนจังซั่น
อืม
นอนมื้อละชั่วโมงเออ
ตลอดแม่นบ่อ๋อ
คนหมดบ้านถือแม่ผู้เดียว
ในความฝันนะ
ในความ
เออ
ในความฝันเพิ่นว่าแม่ถือผู้เดียวเลย
ฝัน
เออ ผู้ไปยิงว่ายายปันถือผู้เดียวบ่มีผู้ถือหรอกสูว่าซั่น
อืม
จ้า
ถือหยังเขาว่าถือยี่สิบว่าซั่นจักมันยี่สิบเงินหรือมันยี่สิบเลข
บ่ทันได้สอคักจ้อยตื่น
อ๋อ
เออ
ก่อน
ข่อยเลยหูเมีย
อื
เพราะว่าเป็นหยังจังหูเมีย
ม
เขาออกมาเปิดอันนั่นเบิ่งข่าว
อ่า
โทรทัศน์
คนคนในบ้านนั่นเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นเลยมาเปิดทีวีแม่เลยสะดุ้งตื่นเลยบ่ทันได้สอเลยว่า20นี่เป็นจำนวนเงินหรือว่าเลขออกบนออกล่างเลยบ่ได้สอ
เออ เออ เออเลยบ่ทันได้ถาม
เสียดายบ่ฝันกำลังมันนี่เสียดายบ่อืมเนาะกำลังสิกระจ่างอ๋อ
ว่าข้อย
ความคิดแม่แม่คิดว่าเป็นตัวใดมันนี่เลขเอ้า
บ่มีโตคิดแล้วเราบ่ไปฝันเกี่ยวแหม
มีแต่20นี่บ่แม่ที่จะให้หนูลง
ก็ได้ยินเขาว่าจั่งซั้นเราก็ว่าตามเขาจักมันสิเป็นเลขคือบ่เท่านั้นล่ะ
อื
อืม
เขา
ก็บ่รู้
ม
ก็บอกว่าเราถึงยี่สิบเนาะจักมัน
เนาะ
จ้า
ยี่สิบเงินหรือมันยี่สิบเลข
อืม
จ้า ก็เป็นคติเป็นเลขก็20หางเดียวเด้อเนาะลุงเนาะ
ก็มี 20หางเดียวเท่านั้นแหล้ว
มื้อนี้มันก็อีกหลายมื้ออยู่กว่าเลขสิออก แล้วก่อนเลขออกมื้อหนึ่งหนูมาอีกได้บ่
แล้วเจ้าสิมาแล้วจักมันสิฝันหรือบ่
อืม
สมมุติสม
ก็ก็สมมุติว่า
อ่า
สมมุติว่าแม่ฝัน
ถึงถึงว่าแม่ฝันบ่ฝันก็อย่านะอ่าสิขอมาตามแม่อีกหาเที่ยฝันหาเที่ยบ่ฝันก็ก็บ่เป็น
เออ
คันบ่มาตามย้านฝันได้สามตัวแดงจึ้งครึ่งนี่
หยังจังซี่นะครับ ครับ
FC ก็สิว่าแอดมินบ่ไปตามให้เสียดายจังซี้นะก็ต้องมาตามมารยาทเราก็ต้องมาก่อนอีกมาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกรอบหนึ่ง
เพื่อเป็นสามตัว
หาเที่ยโอ้ย ได้สามตัวออกไปแล้ว โอ้ยเสียดายน้ำก้นนี่จังซั่น <laughs> คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ คือมาถามข่าวนั่นแหมครับ ถามข่าวถามข่าว
ว่า
หมดบ้านถูกผู้เดียว
FC เพิ่นก็สิรอถ้าชมเบิ่งว่าได้ไปตามเพิ่นบ่จังซี่นะครับ
หมดบ้านถูกผู้เดียวคันตีก็สิว่าตียี่สิบแล้วเนาะสองศูนย์
อืม ก็สิตี20นี่แหล้ว
ก็ตอนนั้นแหล้วข่อยบ่เคยตีเด้คันบ่เป็นเลขคันบอกข่อยเป็นเลขข่อยก็บอกเป็นโตโลดเด้
คันแม่ฝันเป็นเลขนี่คือเป๊ะเลยบ่ต้องกลับ
เออ
ตลอด
เนี่ยก็ซ้ำบ่เป็นบ่เป็นซ้ำเพิ่นบอก
บ่กลับ บ่กลับคันบ่เทิงก็แม่นลาง
บ่แม่นออกบนก็ออกล่าง
อืม
แต่ว่าบ่ต้องกลับ
เออ บ่กลับ
ว่าแม่ปันถือ
ฝัน
เออถ้าเก่า
ผู้เดียวถือหยังถือ20แหมมันก็สิเป็นโตตัวสั่นก็บอกซ้ำบอกเป็นโตตัวเนาะ
อื
บอกอยู่ข่อยยัง
ม
อืม
ข่อยยังบ่เห็นข่อยเลยบ่มั่นใจข่อยบ่เคยฝันสิ
อื ม เขียนไว้บนล่างเนาะให้เพิ่นบ่ต้องกลับเนาะ
เอา ให้พิจารณาเอานะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
คนเบิดบ้านถูกแม่ปันผู้เดียวถูกหยังถูกยี่สิบมันมีสองประโยคคือเลขออกยี่สิบหรือถูกยี่สิบบาทเพิ่นก็บ่เว้าเนาะเพิ่นตื่นก่อนอ้าวพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเดี๋ยวใกล้ๆมื้อแล้วนนทิยาจะมาตามให้เพื่อแม่ปันฝันเลขสามตัวแดงจึ้งครึ่งนี่นะคะ เพราะว่าเพิ่นจะฝันบ่ฝันก็บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าเด้อค่ะ เพราะว่าตามมารยาทแล้วทางช่องเฮาจะมาอีกรอบนึงนะคะ
ครับ เพราะว่าเกาะติดไว้นะครับ เพราะว่าอาเทียเพิ่นฝันได้เพิ่มเติมนะครับอ่าถึงว่าเพิ่นบ่ฝันก็แอดมินก็อยากให้ฮู้ว่าทีมงานของแอดมินนี่ตามตลอดนะครับ สืบข่าวตลอด
แม่นี่เป็นคนฝันยากแม่นบ่ เป็น
แม่นอยู่
คนที่ฝัน
ข่อยสิบ่ฝันบางเที่ยบ่หยัง
ยากโดนๆฝันเที่ยหนึ่ง
โดนๆฝันเทื่อนึงแต่ว่าฝันยามใดได้รถแม่นบ่ครับ
เออ
คันฝันยามใดนี่เป๊ะเลย
ข่อยฝันข่อยสิจื้อได้วันแต่ข่อยสิบ่ว่าหลง อันนั้นอันนี้บ่ได้ว่า
ครับสิจำได้เลย
แต่ว่าสิบ่
เออฝันน้อยๆจับมากอะ
เป๊ะเลย
ก็แม่น
เมียเออคันเว้นแต่ว่าคันเฮาฝันอยู่นี่ มีอีหยังตึมต่ำคือเขาคนตายคนอีหยังสิเฮาเสดิดนี่
ครับ
มันจำบ่ได้เรียง
แต่ว่าอัน
มันมันจำบ่ได้สุด
แต่ว่าแม่ปันนี่ฝันฝันแล้วปุ๊บนี่คันมีผู้ถามก็บอกเลย
อืม
บอกโลดแล้วค่อย
แต่ว่ามีอย่างเดียวคือบ่เฮ็ดนำนี่คือบ่ซื้อบ่ลงทุน
เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วมันสิเคลื่อนแม่นบ่แม่
แม่นบ่ครับ แม่นอ่า
คันแม่ซื้อยามใดนี่มันสิเคลื่อนแต้มหนึ่งทันทีแม่นบ่
เพิ่นสิบ่ลงทุนนะครับเด้ออืม
กันที่กันสามตัวก็ตัวหนึ่งกันลุดมาอยู่แต้มเดียวนี่
อ๋อ
บางบางคนก็สิว่าโอ้คันเพิ่น
เป็นแบบนั้น
เป็นตลอด
ฝันแม่นปานนั้นเพิ่นคือบ่ฝันเอาคักๆแล้วใส่เอา
เป็นเป็น
จังๆโลด
เฮ้ยแต่รางวัลที่หนึ่งกับสองเทียขอยก็ว่าเอาที่หนึ่งนี่มันสิแม่นหกตัวไปเลยเด้
อื
บ่เอาแม่เว้าเป็นตามันแท้
เออ ลวดไปเลยดิ
มนั่นแล้ว
ก็เคยฝัน
ข้อยก็บ่ซื้อดิ
แน่จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าแต่ยังว่าข่อยบ่ซื้อ
อันคนบ้านแม่นี่เรือนเดียวกันบ่มักเลขจักคนแม่นบ่
บอกบ่มี
อื
อืม
มนี่ล่ะเหตุผลหนึ่งที่หนูอยากมานำนี่
บ่ลงทุนจักอย่างคนฝันแม่น
แม่บ่มักเลข แม่ฝันแม่นล่ะคนเรือนบ้านบ้านแม่ก็บ่มักเลขจักคน
อันฝันได้หกตัวนี่เคยฝันได้สองเทื่อบ่ครับ
บ่เทียเดียวก็สักสิว่ารางวัลสิเนาะ
ฝันได้เทื่อเดียว
อืม
อืม
แบบว่า อันฝันข่อยฝันเที่ยหนึงสิฝันว่า อันเขาบอกข่อยข่อยก็เลยว่า โอ้ยจื้อบ่ได้เด้ปึกปึก ออกโรงเรียนชั้นป
จ้า
.4 ข่อยเลยว่าซี่
ครับ
จ้า
เอาเฮ็ดจังไดจั่งสิจำได้ว่าซั่นเขาก็บอกอีกสามเที่ยข่อยก็รู้จักอยู่แต่ว่าข่อยว่าข่อยจำบ่ได้
จ้า
เขาเลยว่าเบิ่งเด้อบาดนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งคักๆจำให้มันได้เดียวนี่พันคือเฮาฟังวิทยุนี่แม่พัน
อืม
อ๋อเพิ่นสิตัดหญ้า
เป็นคือจังหันนั่นแม่เป็นคือจังหันไฟอยู่แบบอันปั๊มน้ำมันไหม
จ้าจ้าโอ
ตัวหนังสือเลนไล่ไล่มาบัดนี้
ครับ ครับ
ตัวเลขนี่มันสิมาอยู่ใต้แผงเขาสิว่าฟังเด้อฟังให้คักรางวัลที่หนึ่งเขาสิบอกออกแท้ๆเขาว่า
ครับอืม
จ้า
เขาก็สิบอกเฮาโตหนึ่งชื่อได้บ่
จ้า
เขาว่าชื่อได้
อืมไปแต่ละตัว
โตสองเด้ชื่อได้บ่ชื่อได้โตสามโตสี่โตห้าโตหกชื่อได้บ่อุ้ยหอดชื่อบ่ได้เลยว่าจั่งซี้
จ้า จ้า
อืม
เอาไหมเอาไหมว่าเด้สั่นเขาก็เลยเฮ็ดโตบอกไงพึบออกมาเด้เขาเลยให้คอยนับคอยเลยว่าคอยจื้อได้
อืม
เจ้าได้สมุด
มาจดไว้เลยบ่ครับ
เออบ่เห็นหงเด้
เออ
โตไงว่าลวกลวกเขียน
เขียนเขียนใส่เลย
วันนี้นอนบ่หลับ เออ นอนบ่หลับก็มาลางก็มาเขียนไว้คือหน้าต่างไหมที่ดินใต้ไหมยามมื้อเช้าก็ก็ย่านไก่ย่านอิหยังมาหรือย่านหมูลูกหมูเต้าหมูเขาก็ลงมาเบิ่งมองก็เขียนไว้มันก็ใส่ลายอยู่หั่นล่ะ
จ้า ออกหมดทั้งหกตัว
ออกหมดเลยทั้งหกตัวเลย
ป๊า เราก็บ่ไปหาซื้อเอกชนนี่หยังเลย
แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเป็นโตคือจังนั่นเลยแม่นบ่ครับ
บ่ เออเลี้ยงคือจังตลาดเขาเฮ็ดให้เฮาเบิ่งอยู่ในหั่นล่ะ
โอ
เลขรางวัลที่หนึ่งออกเรียงกันเลย
้
เออที่หนึ่งไปเลยใส่หลายหกโตไปเลยโดด
ป้า
ตามความฝันเลยแม่นบ่ครับ
เออ
เว้าให้ท่า
ตามเขาที่ให้เฮาเบิ่งคือเฮาเบิ่งอยู่จอนี่แหม
ตามตามที่ว่าออกพร้อม
เว้าให้ได้เฮียนฟังบ่บัดนี้
ครับ
เอ้าสู้สู้กับซื้อเลขไว้จักเล็กจักน้อยหุ้ยแต่ว่าเอามาใส่เนาะ
สรุปต่อนะครับ
เขาว่า
เด้อเพราะว่าเขาเจ้าสิตัดหญ้านะครับเขาเจ้ากำลัง
อืม พระเจ้าตัดหญ้าพี่น้อง
เออ
อันนั้นเพิ่นเว้าเท้าความเรื่องความเก่าความหลัง
เบิ้ลเครื่อง เอาสรุปนะครับ
สรุปว่างวดนี้เพิ่นฝันซ้ำนี่นะคะ แล้วใกล้ๆมือเฮาสิมาตามอีกนะคะ เพิ่นตัดหญ้าย่าน FC ว่าอ่าทำคลิปไม่เงียบนะคะนะคะ สรุปว่าแม่งวดนี้เพิ่นฝันซ้ำนี่เด้อค่ะ FC สกโคกมันๆนะคะ
แต่ว่าก็มักเปลี่ยนอยู่ได้บัดในคันเฮาเซาเว้าเพิ่นก็สิเซาเปิดเครื่องคือกันนะพุ่น
เพิ่นบ่รู้เด้ว่าเฮาสัมภาษณ์อีหยังเพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าเนาะ
เขาตัดไม้
ตัดไม้นะครับ
เออเมื่อวานเขาปั๊ม
ตัดไม้ตัดไม้
เอาสรุปก็ตามนี้นะครับ
เออ
เด้อสรุปก็สองศูนย์หางเดียวเม็ดเดียวนะครับ ความฝันของแม่ปั่นนะครับ.